พร้อมไหมครับ ครับก็กราบสวัสดี พี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งพี่ๆน้องๆนักข่าวทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับก็พยายามจะเพิ่มช่องทางในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนรวมถึงนักข่าวให้มากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า ทุกวันอาทิตย์เมื่อก่อนนี้เราก็จะแถลงข่าวเป็นประจำนะครับแล้วก็ห่างหายกันไปนะครับตอนนี้ทางพรรคก็เลยช่วยกันพิจารณาว่าทุกวันอาทิตย์ช่วงเช้านะครับถ้ามีประเด็นการเมืองอะไรนะครับเราก็จะมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันแบบนี้นะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ขออนุญาต เรียนนะครับว่า อาทิตย์หน้านะครับวันที่ 28 นะครับมีการเปิด สมัยประชุมวิสามัญนะครับเพื่อจะพิจารณา เรื่องของงบประมาณนะครับแต่ผมเรียนทุกท่านว่านอกจากเรื่องงบประมาณแล้วนะครับยังมีกฎหมายสำคัญอีกหลาย ฉบับนะครับที่มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับที่จะร่วมเข้าในการพิจารณาในวันที่ 28 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตให้กับท่านสสชนินนะครับได้ลงรายละเอียดในเรื่องของกฎหมายต่อไปครับขอเชิญท่าน รองโฆษกครับ
ครับขอบคุณท่านโฆษกครับ ก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านครับ กับผมชนินทร์รุ่งธนเกียรติครับสสบัญชีรายชื่อและรองโฆษกพรรคเพื่อไทย จากที่ท่านโฆษกแจ้งนะครับในวันที่ 28 29 30 31 นี้เราจะเปิดประชุมสมัยวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎรนะครับนอกเหนือจากตัวพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ที่เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนอยู่แล้วนะครับยังมี กฎหมายอีกหลายฉบับนะครับที่จะเข้าร่วมในวันที่ 28 ด้วย ทั้งนี้ก็จะมี 2 เรื่องสำคัญครับที่จะต้องสื่อสารกับพี่น้องประชาชนครับเป็นเรื่องของการผลักดันนโยบายของพรรคเพื่อไทยผ่านการดำเนินงานของคณะรัฐมนตรีเป็นกฎหมายเข้ามาสู่การพิจารณาในสภา ประเด็นแรกครับคือการดำเนินนโยบายอย่างเด็ดขาดครับเพื่อแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ท่านนายกแพทองธารชินวัตรครับได้มีนโยบายแล้วก็ได้ดำเนินการไปในฝั่งของรัฐบาล ในส่วนของงานสภาผู้แทนราษฎรครับก็จะมีการนำเสนอและก็พิจารณาพรก.2 ฉบับครับเพื่อมารองรับการแก้ปัญหานี้ นั่นก็คือพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และพรก.การประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล กฎหมายทั้งสองฉบับนี้ครับมีการบังคับใช้ไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่ามีการออกเป็นลักษณะของพรก.นะครับสามารถบังคับใช้ได้เลยหลังประกาศในราชกิจจา แต่ต้องมีการขอมติเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเร่งด่วนนะครับก็จะมีการบรรจุเข้าสู่วาระการพิจารณาเป็นระดับแรกของการเปิดสมัยประชุมในวันพุธที่จะถึงนี้ โดยสาระสำคัญของพรก.ทั้งสองฉบับครับเป็นการให้เครือข่ายโทรศัพท์ และก็ ธนาคารเอกชนนะครับแบงก์พาณิชย์ ร่วมรับผิดชอบต่อกรณีการมีการอาชญากรรมทางไซเบอร์ หากไม่ได้ดำเนินการตามมาตรการอย่างครบถ้วนนะครับ มาตรการนี้ก็เป็นการร่วมรับผิดชอบครับที่บังคับให้ภาคเอกชนต่างๆ ที่ปล่อยปละให้เกิดการมีอาชญากรรมทางไซเบอร์เนี่ยครับร่วมรับผิดชอบต่อความเสียหายด้วยแนวคิดนี้นะครับก็จะเห็นว่าหลังจากที่มีการประกาศใช้พรก.ทั้งสองฉบับ ก็จะเห็นความร่วมไม้ร่วมมือครับของภาคเอกชนในการสนับสนุนข้อมูล แล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนในการ support กรณีที่มีการ ประสบเหตุการณ์ที่เป็นอาชญากรรมต่างๆนะครับส่งผลให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ มีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่เราได้พบปะพบเจอนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าในยุคของรัฐบาลแพทองธารเนี่ย จำนวนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าสายเรียกเข้าต่างๆ ที่มีเจตนาเข้ามาหลอกลวงพี่น้องประชาชนลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของรัฐบาลครับแล้วก็เชื่อมั่นครับว่าการที่จะลงมติเห็นชอบพรก.ทั้งสองฉบับนี้ในวันที่ 28 ก็น่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย น่าจะได้รับการสนับสนุนของสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองฝั่งทั้งจากฝั่งรัฐบาลแล้วก็ฝั่งฝ่ายค้าน อีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือการดำเนินนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย และการเดินทางในขนส่งมวลชนด้วยระบบตั๋วร่วม นโยบายนี้ก็เป็นนโยบายหลักครับที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้มีการหาเสียงไว้ประกาศต่อสภา และก็ผลักดันมาอย่างต่อเนื่อง เจตนารมณ์สำคัญครับคือการตั้งใจที่จะลดค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชน แล้วก็ส่งเสริมการเข้าถึงขนส่งสาธารณะ เพราะหากเปลี่ยนพี่น้องประชาชนมาใช้ระบบรถไฟฟ้ามากขึ้น ก็จะช่วยสร้างประโยชน์ต่อเนื่องหลายเรื่องครับ ทั้งเรื่องการแก้ไขปัญหาจราจร เรื่องการลดฝุ่นพิษในพื้นที่เมือง และสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของการส่งเสริมการขยายตัวของเมืองออกไปตามพื้นที่ที่ขนส่งสาธารณะเข้าถึงได้ เราตั้งใจมาตลอดครับว่ารถไฟฟ้าเป็นขนส่งสาธารณะเราอยากให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงรถไฟฟ้าอย่างเท่าเทียมกันทุกคนก็เป็นเหตุผลครับที่พรรคเพื่อไทยเสนอนโยบายที่จะลดค่าขนส่งสาธารณะโดยเฉพาะในระบบรถไฟฟ้าให้เหลือ 20 บาทตลอดสายหรือว่าตลอดการเดินทางในแต่ละครั้งจะเปลี่ยนกี่เส้นทางก็ตาม ซึ่งท่านรองนายกสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับก็เพิ่งได้ให้ข่าวยืนยันไปว่า นโยบาย 20 บาทตลอดสายนี้ก็จะดำเนินการให้เป็นผลแล้วก็ได้บังคับใช้จริงในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ในสมัยประชุมที่ผ่านมาครับเรามีการเสนอกฎหมายที่จะมาสอดรับในนโยบายนี้ไปแล้ว2ฉบับครับคือพรบการขนส่งทางรางแล้วก็พรบการจัดการในระบบตั๋วร่วมซึ่งการเปิดสมัยวิสามัญครั้งนี้ครับเรามีความจำเป็นที่จะต้องเสนอกฎหมายอีกฉบับหนึ่งก็คือการแก้ไขพรบ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่าพรบรฟม.การแก้ไขพรบฉบับนี้ครับจะเป็นการพูดถึงแหล่งที่มาของเงินที่จะมาสนับสนุนโครงการ 20 บาทตลอดสายนี้นั่นก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนครับให้สามารถใช้เงินกำไรหรือว่าเงินรายได้ของรฟม.นำมาส่งเสริมการขนส่งสาธารณะหรือว่าเอามาชดเชยค่าโดยสารให้พี่น้องประชาชนได้ดังนั้นครับการแก้ไขพรบในครั้งนี้ก็จะทำให้การผลักดันนโยบาย 20 บาทตลอดสายมีความยั่งยืนมากขึ้นและมีแหล่งที่มาของเงินชัดเจนครับว่าจะสามารถนำเงินรายได้จากการบริหารจัดการระบบรถไฟฟ้าเองนำมาสนับสนุนค่าใช้จ่ายสำหรับการลดภาระค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชนได้ก็จะเป็นโอกาสครับที่ทำให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลมีค่าครองชีพที่ลดลงตั้งแต่เดือนกันยายนตุลาคมปีนี้เป็นต้นไปครับ และเรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องสำคัญที่ทุกท่านติดตามอยู่ก็คือการ เสนอร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ครับพรบงบประมาณครับปกติเราจะพิจารณากัน 3 วันนะครับดังนั้นด้วย รอบนี้เราเปิดสมัยประชุม 4 วันก็จะมีการเสนอตัวร่างพรบงบประมาณครับตั้งแต่ช่วงเย็นของวันพุธที่ 28 ครับแล้วก็อภิปรายกันต่อเนื่อง 29 30 มาลงมติในวันที่ 31 โดยวิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้านก็ได้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แบ่งเวลาอภิปรายฝ่ายละ 20 ชั่วโมงโดยในส่วนของพรรคเพื่อไทยครับเรามีความพร้อมในการอภิปรายเพื่อสนับสนุนงบประมาณให้รัฐบาลได้แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนต่อเนื่องในปี 2569 รวมถึงอาจจะมีการท้วงติงแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะต่อการจัดทำงบประมาณในบางประเด็นครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการบริหารงบประมาณแล้วก็ให้ตรงจุดแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ได้มากที่สุดเพราะเราก็เชื่อว่าสสทุกคนในทุกๆพื้นที่ทุกจังหวัดครับจะเข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ดีที่สุดและก็จะเป็นกลไกในการสะท้อนหรือว่าพูดแทนพี่น้องประชาชนได้อย่างชัดเจนครับ ท้ายที่สุดครับผมย้ำว่าการจัดทำงบประมาณครั้งนี้สำคัญมากครับเนื่องจากเรากำลังเผชิญผลกระทบจากสถานการณ์ภายนอกที่ส่งผลต่อความมั่นคงต่อเศรษฐกิจหรือว่าปัญหาเศรษฐกิจในประเทศไทยดังนั้นครับรัฐบาลต้องมีความพร้อมในการแก้ไขปัญหาเรื่องงบประมาณก็เป็นเรื่องหนึ่งครับที่จะส่งผลให้การแก้ไขปัญหาราบรื่นลุล่วงไปด้วยดี ดังนั้นครับภายใต้สถานการณ์นี้ครับโลกอาจจะเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆอาจจะเปลี่ยนการดำเนินงานนโยบายของรัฐบาลในบางเรื่องอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทปัญหาทางเศรษฐกิจในประเทศแต่ก็ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนครับว่าการตัดสินใจใดๆของรัฐบาลเราจะให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนเป็นลำดับแรกอย่างเหมือนเดิมแน่นอนไม่เปลี่ยนแปลงก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนครับติดตามการอภิปรายงบประมาณของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านในช่วงการเปิดสมัยประชุมวิสามัญตั้งแต่วันที่ 28 นี้เป็นต้นไปขอบคุณครับ
ครับก็นั่นเป็นเรื่องในส่วนของสภานะครับ ในส่วนของพรรคครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ หลายท่านทราบดีว่ามีเรื่องการที่ศาลมีการตัดสินในเรื่องของคดีจำนำข้าวนะครับของท่าน นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับก็เรียนว่า ในพรรคเพื่อไทยเองนะครับ มีความเป็นห่วงเป็นใยและก็สงสาร ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับเนื่องจากว่าหลายท่านทราบดีครับว่าคดีเรื่องของการจำนำข้าวนั้น เป็นคดีที่เกิดขึ้น ในช่วงของการปฏิวัติรัฐประหาร และเป็นหนึ่งในเหตุผลของการยึดอำนาจนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรในขณะนั้นเมื่อปี 57 นะครับแน่นอนครับ เวลาผ่านไป 10 กว่าปีที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็มีทีมกฎหมาย มีทนายที่ ร่วมต่อสู้คดี แต่เมื่อคดีถึงที่สุดนะครับทางพรรคเองก็ต้องน้อมรับนะครับในคำตัดสิน และก็ยังจะใช้ช่องทาง ทางกฎหมายเท่าที่เหลืออยู่ต่อสู้ในคดีนี้ต่อไปนะครับทางพรรคเองเป็นกำลังใจให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับก็เรียนครับว่า หลังจากที่ตัดสินไปแล้วนะครับ มี การสอบถาม มายังพรรคค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ เราก็ได้ไปพูดคุยกับฝ่ายกฎหมายพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคนะครับก็เรียนว่าคดีนี้ยังมีช่องทางในการที่จะพอต่อสู้คดีได้อยู่นะครับเนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้วนั้นมีการขายข้าว 18.9 ล้านตันนะครับซึ่ง น่าจะเป็นหลักฐานใหม่นะครับที่จะนำไป สู่การขอให้ศาลปกครอง พิจารณาพิพากษาคดีหรือมีคำสั่งชี้ขาดใหม่ได้ภายใน 90 วันตามมาตรา 75 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช 2542 นะครับ ซึ่งเราเรียนว่าอย่างนี้ครับว่าหลักฐานใหม่นี้คือการขายข้าว 18.9 ล้านตันเมื่อปีที่แล้วนะครับ ยังไม่ได้นำเข้าสู่การพิจารณาพิพากษาในคดีนี้ เนื่องจากว่าเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นหรือมีภายหลัง การสิ้นสุดการแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทางพรรคเองเรามองว่านี่เป็นหลักฐานใหม่นะครับที่ยังไม่เคยเข้าสู่กระบวนการพิจารณา ดังนั้นเราจะใช้ช่องทางทางกฎหมายตามมาตรา 75 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช 2542 นะครับเป็นช่องทางที่จะต่อสู้ต่อไปนะครับ อย่างที่ผมเรียนครับว่าคดีนี้เกิดขึ้น ในช่วงที่มีการปฏิวัติและก็ยึดอำนาจ และแน่นอนครับในคดีนี้เอง ผู้นำในการปฏิวัติขณะนั้นได้มีการใช้มาตรา 44 นะครับมีการประกาศใช้มาตรา 44 หลายฉบับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีการจำนำข้าวนะครับแต่แน่นอนครับเราก็ต้องต่อสู้กันไปโดยใช้หลักฐานใหม่นี้นะครับตามช่องทางทางกฎหมายนะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับมีหลายท่านได้วิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยครับว่าหลังจากที่มีคำพิพากษาคดีแล้ว จะเห็นได้ว่าเพจของพรรคเองนั้น มีการลงแต่เรื่องของท่านนายกยิ่งลักษณ์ ก็เรียนครับว่า นโยบายจำนำข้าวนั้นเป็นนโยบายหลักที่พรรคเพื่อไทยนั้นใช้ในการหาเสียงเมื่อปี 2554 พวกเราชนะการเลือกตั้งส่วนหนึ่งมาจากนโยบายนี้ครับ และนโยบายการจำนำข้าวนั้นได้แถลง ต่อสภาผู้แทนราษฎร โดยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรในขณะนั้น ว่านี่คือนโยบายหลักที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนานั้นสามารถลืมตาอ้าปากได้ ดังนั้นเป็นเหตุจำเป็นครับ ที่พรรคเพื่อไทยเองจะต้องลงชี้แจง ลงพูดถึงข้อเท็จจริงในเรื่องของคดีนี้ ว่าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างไร ส่วนหลายท่านที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าในเรื่องของคดี 112 เป็นการเมืองหรือไม่การเมือง ไม่มีการพูดถึงคดีนี้ ผมเรียนว่าอย่างนี้ครับ ในเดือนกรกฎาคม จะมีการเปิด ประชุม อย่างเป็นทางการจริงๆคือวันที่ 3 กรกฎาคมครับ วันที่ 9 กรกฎาคมนั้น ถ้าไม่ผิดเพี้ยนจากกำหนดการที่สภาได้วางไว้ จะมีการพิจารณา กฎหมายคือ นิรโทษกรรม ดังนั้นครับ ไม่อยากให้ถกเถียงกันนอกสภาครับ ว่า 112 เป็นการเมืองหรือไม่เป็นการเมืองต้องควรได้รับการเห็นใจไม่รับการเห็นใจ ผมว่าเมื่อ เรามาถึงขั้นตอนของการพิจารณากฎหมายนิรโทษกรรมในวันที่ 9 กรกฎาคม ผมว่าเรานำเรื่องนี้ครับ ไปถกเถียงไปพูดคุยกันไปอธิบายกันในสภาผู้แทนราษฎร เราก็จะหาข้อสรุปได้ในวันนั้นนะครับและพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็จะได้ติดตามในเรื่องของกฎหมายต่างๆนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของEntertainment Complex ก็ดีไม่ว่าจะเป็นว่าเรื่องของ กฎหมายนิรโทษกรรมก็ดีก็จะเข้าสภาเมื่อเดือนกรกฎาคมในวันที่เราเปิดสภากันนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้สังคมบิดเบี่ยงประเด็นแล้วก็ไปถกเถียงกันเรื่องนี้นะครับก็จริงๆวันนี้มีเรื่องประมาณเท่านี้ครับเชิญท่านสื่อมวลชนมีคำถามอะไรไหมครับเชิญครับ
เรื่องของการใช้ช่องเรื่องของการขายข้าวอะค่ะ มีนักกฎหมายบางคนเขาก็มองว่ามันไม่สามารถทำได้ เหมือนกับว่ามีการเขายกตัวอย่างค่ะ เหมือนกับว่ามีการ นำของจากบริษัทหนึ่งไปขาย แล้วก็จะมีการนำของที่เหลือเนี่ยไปขายเพื่อเอากำไรมา ซึ่งตรงนี้มันไม่สามารถทำได้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยมองไงบ้างคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของศาลครับเพียงแต่ว่าเราก็มีช่องทางทางกฎหมายที่เหลืออยู่นะครับโดยใช้มาตรา 75 นะครับในการที่จะยื่นว่านี่เป็นหลักฐานใหม่ที่ยังไม่เคยเข้าสู่กระบวนการของการพิจารณาของศาลดังนั้นเราก็จะรวบรวมหลักฐานให้แน่นหนาที่สุดนะครับแล้วก็ยื่นไปส่วนศาลท่านจะมีความวินิจฉัยอย่างไรว่าจะรับหรือไม่รับก็เป็นเรื่องของศาลที่เราจะต้องขอความเมตตาจากศาลต่อไปนะครับส่วนนักวิชาการที่ต้องเรียนอย่างนี้ครับรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ในการที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องของความเห็นต่างในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิการทำงานของรัฐบาลทำได้ครับเราเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเรามีวาระ4ปีครับอีก2ปีก็เลือกตั้งใหม่ถ้าคิดว่าพรรคเพื่อไทยทำอะไรไม่ถูกไม่ควรไม่ชอบในนโยบายพรรค ก็สิทธิ์ของท่านจะอยู่ในมือในปี 70 นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องนี้วิพากษ์วิจารณ์ได้เราน้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของทุกภาคส่วนนะครับเพียงแต่ว่าในทางกฎหมายเราก็ต้อง สู้ไปตามช่องทางที่เหลืออยู่นะครับ ครับไม่ประเด็นแล้วนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ